ครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีแอป Wallpaper มาแนะนำนะครับ Wallpaper ตัวนี้ดียังไงนะครับ คือมันเป็นเวอร์ชัน Pro และตอนนี้เขาแจกฟรีนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันราคา 125 บาทนะครับ ตอนนี้เราจะสามารถโหลดได้อีกประมาณ 6 วันครับตั้งแต่วันที่ผมทำคลิปนะครับ แอปตัวนี้นะครับมีรูปที่มีความละเอียดเนี่ยมากถึง 4K นะครับ มีประมาณ 10,000 รูป แต่รูปทั้งหมดของแอปจริงๆเนี่ยมีเป็นล้านรูปนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือมันไม่มีโฆษณานะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่เขาเป็นตัว Pro นะครับแต่ช่วงนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะครับ เพื่อจะมาทำการ ช่วงนี้เขาจัดโปรนะครับ ก็รีบไปโหลดกันมานะก็จะหมดเวลา เดี๋ยวเราเปิดเข้ามาดูที่ตัวแอปกันนะครับ โอเค กดอนุญาตไปนะฮะก็ตรงนี้จะมีแบ่งหมวดหมู่นะครับ หมวดล่าสุดอยู่นะครับ แล้วก็เราสามารถกดดูแต่ละรูปได้นะครับ หรือว่า นี่นะฮะปัดไปปัดมานะครับแต่ผมจะชอบดูแบบนี้มากกว่านะครับ ดูเป็น แนวเป็นตารางแบบนี้นะครับแล้วรูปไหนที่เราสนใจจริงๆเนี่ยเราเข้าไปดูแล้วจะเห็นว่ามีรูปสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะแอปตัวนี้นะฮะบอกไว้ว่ามีรูปที่ไม่ซ้ำกับแอปตัวอื่นนะครับเป็น unique นะครับ ก็เท่าที่ดูก็น่าจะจริงนะครับ เพราะว่า ปกติผมจะชอบลงแอป Wallpaper ไว้เยอะมาก และเห็นว่าแอปของรูปนี้นะฮะก็จะไม่ซ้ำกับแอป Wallpaper ที่เป็นค่ายอื่นเลยนะครับนะอีกแท็บหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็มันมีเป็นแบบเป็นหมวดหมู่ด้วยนะครับ เราสามารถกดดูได้นะฮะที่ตรงนี้นะฮะ มีแท็บประเภทนะฮะอยู่ด้านข้างนะฮะก็จะมีหลายหมวดหมู่นะครับหมวดแรกหมวด girl นะฮะนี่นะฮะรูปเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับ นี่ landscape นะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกวิวต่างๆนะครับ ในมุมมองกว้างๆนะครับ festival นะฮะเกี่ยวกับพวกเทศกาลต่างๆนะฮะ การที่จะเซตรูปนะครับเราก็สามารถทำได้ง่าย ๆเลยนะฮะก็สามารถกดมาที่นี่นะฮะ ตัวอย่างนะฮะหรือว่าจะกดที่ดาวน์โหลดนี่มาก็ได้นะครับ ตอนนี้นะฮะ สามารถกด ดูได้นะกดที่ชุดนะครับ กดที่ชุดแล้วก็เลือกมาเป็นหน้าจอหลัก หรือหน้าจอล็อก หรือเอาทั้งสองอย่างก็ได้นะฮะ นี่นะฮะกดมาเป็นที่หน้าจอหลักแล้วนะครับตั้ง wallpaper นะฮะมาอยู่หน้าจอละอย่างง่าย ๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ มีหมวดหมู่อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้มาถึง Festival แล้วนะครับEntertainment นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ความบันเทิงต่างๆนะครับNature นะครับ อันนี้ผมก็ชอบแล้วหมวดนี้ รูปภาพเกี่ยวกับธรรมชาติสวยๆเยอะดีนะครับ ดูเพลินมากนะครับเพราะส่วนใหญ่แอป Wallpaper เนี่ยที่อยู่ใน Google Play อ่ะมันมีเยอะก็จริงนะฮะแต่ ดูไปแล้วบางทีมันก็รำคาญด้วยเพราะว่าแอปอื่นเขาจะแถมโฆษณามาด้วยนะครับ อันนี้เกี่ยวกับพวกรูปสัตว์นะครับ ความรักนะครับ จริงรูปมีเยอะกว่านี้นะแต่ผมไม่ได้เลื่อนลงไปดูที่สุดแค่ให้รู้เบื้องต้นว่ามันเป็น ยังไงบ้างในแต่ละหมวดหมู่นะฮะอันนี้เกี่ยวกับสีฟ้านะฮะใครที่ชอบสีน้ำเงินนะฮะอันนี้ก็จะมี หลายโทนเลยนะครับ นี่นะฮะใครชอบหลากหลายนะฮะจะเป็นแนวนี้นะฮะ สีสัน สโนว์เกี่ยวกับหิมะนะครับ หมวดหมู่อื่นที่ไม่ได้จัดประเภทนะครับหมวด other sunset นะฮะเกี่ยวกับพระอาทิตย์ตก อันไหนที่เรา ชอบเนี่ยเราก็สามารถกด favorite ไว้นะฮะเลือกที่ชื่นชอบไว้นะฮะ เพราะจะได้ไม่ต้องมาเลื่อนดูใหม่อีกครั้งนะครับว่าเรากดไปแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ในโหมดของ นี่ฮะรูปดาวเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมาโชว์อยู่ที่นี่แล้วเมื่อกี้ไปถึงไหนละ sunset พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับรูปต้นไม้นะฮะต้นไม้ก็จะเป็นแนวนี้นะฮะ รูปเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ คูนะฮะ แบบคูเนาะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์นะเป็นรูป เกี่ยวกับการออกแบบต่างๆนะครับสถาปัตยกรรมอวกาศนะครับ เห็นไหมฮะ ดูรูปอวกาศอันเนี้ยก็จะเห็นแล้วนะฮะว่าไม่ซ้ำกับแอป แนวอื่นเลยนะฮะ รูปภูเขานะครับ Mountain น้ำนะครับ ดอกไม้ ก็ไม่มีโฆษณาจริงๆนะครับนี่ผมก็รีวิวคลิปมาประมาณ5นาทีแล้วยังไม่เห็นโฆษณาโผล่ขึ้นมาสักอันนะครับ โหลดติดเครื่องไว้ก่อนก็ได้ครับไม่เสียหายนะครับไว้จะใช้ไม่ใช้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่ายังไงสิทธิ์ที่เราโหลดไว้แล้วมันก็ถือว่าเราได้สิทธิ์รับแอปฟรีไปแล้วนะครับต่อไปถ้าเราลบออกจากเครื่องไปนะครับเขา คิดตังค์ทีหลังก็ไม่ได้เสียตังค์แล้วนะครับมันเป็นสิทธิ์อันนี้เลยไปแล้วอันนี้เกี่ยวกับลูกเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ กีฬา นี่นะฮะโหมดข้อความต่างๆนะครับ โอเค เรามาดูอันนี้บอกไปแล้วนะฮะรูปดาวนะฮะอันนี้เป็นอันที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ส่วนอันรูปนี่ก็คือเป็นข้อความนะครับที่เรา ไม่ใช่เป็นแกลเลอรี่เรานะฮะมาดูในส่วนของ setting กันบ้างว่ามีอะไรอีกนะครับ การตั้งค่านะฮะ เราสามารถตั้งค่า cache ไว้นะฮะตรงนี้มีประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าเราหน่วยความจำเครื่องเยอะๆนะฮะก็อาจจะตั้ง cache ไว้เยอะๆก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดรูปดูมันจะได้ลื่นไหลนะครับ เพราะว่ามันจะมีการทำงานเบื้องหลังนะครับโหลดรูปอะไรไว้ล่วงหน้านะครับ ภาษานะฮะก็เปลี่ยนภาษาได้ใครไม่ถนัดภาษาไทยหรืออาจจะไปอยากใช้ภาษาอื่นนะฮะ ล้าง cache ตรงนี้นะครับก็สามารถกดล้าง cache ไอ้ cache ที่เราตั้งไว้ข้างบนได้นะรูปใหม่จะได้โหลดเร็วขึ้นนะฮะ ล้างดาวน์โหลดนะฮะเก็บไม่อยากมาลบทีละรูปนะฮะก็สามารถกดล้างได้ล้างรายการโปรดได้ด้วยนะครับในกรณีที่แบบว่าไม่อยากมานั่งกดออกทีละเองทีละอันนะฮะ ก็สามารถกดที่เมนูล้างตรงนี้ได้นะฮะโอเคกลับที่หน้าแรกใหม่เนาะ ก็โอเคครับ ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะ ใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะฮะ อย่าลืมนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะ อย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ